ในช่วงสงครามโลก นายกรัฐมนตรีได้นิมนต์หลวงปู่ขึ้นเครื่องบินทางทหาร เพื่อไปโปรยทรายเสกเหนือน่านฟ้า รอบวัดพระแก้วและพระบรมมหาราชวัง และพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อให้เกิดความคุ้มครองมิให้เป็นอันตรายจากการทิ้งระเบิดของข้าศึก ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวก็รอดพ้นจากทุกๆภัยอันตรายจากสงคราม ท่านก็คือพระเถระที่มากด้วยอภิญญาปาฏิหาริย์รูปหนึ่งแห่งยุคสมัย ผู้นำทางทหารได้ขอให้ท่านปลุกเสกเสื้อยันเพื่อแจกจ่ายเหล่าทหารผู้เข้าร่วมในสงครามเวียดนามใต้ เสื้อยันล็อตนั้นมีกิตติศัพท์เลื่องลือกันมากว่าแคล้วคลาดจากการถูกยิงด้วยกระสุนของข้าศึก หากแม้นโดนยิงก็จะไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต ซึ่งบางคนโดนยิง ล้มแล้วยังลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้อีก ราวกับเป็นผีดิบที่ฟื้นคืนชีพ ทหารไทยจึงถูกขนานนามว่าพวกทหารผี หลวงปู่ทอง วัดราชโยธา หรือวัดลาดบัวขาว อริยสงฆ์รัตนโกสินทร์7รัชกาลที่มีอายุยืนยาวถึง 117 ปี เป็นศิษย์ผู้น้องสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี และเป็นศิษย์สายตรงของหลวงปู่แสง ผู้วิเศษแห่งเมืองลพบุรี ภายหลังพระยาราชโยธาขุนนางใหญ่สมัยรัชกาลที่ 5 สร้างวัดนี้ขึ้นมาจึงได้นิมนต์หลวงปู่ทองมาเป็นท่านเจ้าอาวาสรูปแรก เดิมวัดนี้มีชื่อว่าวัดลาดบัวขาว เพราะมีบึงใหญ่อยู่หน้าวัด ซึ่งมีบัวสีขาวจำนวนมาก เมื่อเป็นเขตอภัยทานจึงมีปลาชุกชุม ชาวบ้านต่างศาสนาไม่รู้บาป จึงมักมาลักตกเบ็ดขโมยปลาอยู่บ่อยๆ แต่กลับมีเรื่องเล่าว่าเมื่อปลากินเบ็ด และเมื่อดึงขึ้นมาก็พบกับใบไม้ทุกครั้ง บางคราวดึงเบ็ดแรงจนหัวขมำคิดว่าได้ปลาใหญ่แน่ๆ พอดึงปลายเบ็ดขึ้นพ้นน้ำก็พบกับหัวกะโหลก บางคนซวยหน่อยก็เจอผีหลอก ถึงขนาดไข้จับสั่นไปหลายวัน ชาวบ้านลือว่าหลวงปู่ทองใช้ผีเฝ้าปลาในวัด เพราะเคยมีครั้งหนึ่งท่านกำลังช่วยเหลือคนที่โดนผีเข้าหมายจะเอาชีวิต และท่านก็ได้ขู่ผีว่าถ้ามึงไม่ออกกูจะให้มึงไปเป็นผีเฝ้าสระน้ำของวัด เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่นั้นยังคงมีอีกมากมาย ทั้งช่วยรักษาโรคร้าย โรคระบาด ช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และคลายทุกข์เข็ญให้แก่ชาวชุมชน เป็นที่เลื่อมใสทั้งชาวพุทธและชาวต่างศาสนา พระผู้เรืองวิทยาคมตามตำรับวิชาหลวงปู่แสง อริยสงฆ์สามแผ่นดิน ทั้งยังเป็นศิษย์น้องของหลวงปู่โตวัดระฆัง คลิปนี้นับว่าเป็นเรื่องบังเอิญอย่างยิ่ง วันนั้นผมเดินทางกลับจากการไปกราบหลวงปู่แสงและหลวงปู่โตที่วัดมณีชนขันธ์เมืองลพบุรี พอเข้าสู่กรุงเทพผ่านมอเตอร์เวย์เข้าสู่ถนนกรุงเทพกีฑาเวลานั้นผมปวดฉี่มากๆ พอเห็นประตูวัดก็เลี้ยวเข้าวัดทันที พอเข้าไปประตูปุ๊บ ก็เจอกับรถติดต่อกันยาวเหยียดเลย เขาโบกรถให้ไปจอดด้านหลัง เพราะวันนี้มีงานประจำปี ฉี่ก็ปวด พอทำธุระเสร็จ จึงเดินมาดูงานวัดนิดหน่อย ถือโอกาสได้ไปไหว้พระในพระอุโบสถก็ยังดี เขาเขียนป้ายประวัติ พอเข้าไปอ่าน ผมขนลุกไปทั้งตัว สิ่งใดดลใจให้บังเอิญเช่นนี้ วันนี้คือวันงานนมัสการหลวงพ่อทอง ท่านคือลูกศิษย์หลวงปู่แสง และยังเป็นศิษย์น้องของหลวงปู่โต เราผู้ไม่เคยรู้ประวัติวัดนี้มาก่อนเลย พลันคิดในใจ หรือหลวงปู่แสงและหลวงปู่โต อยากให้เราทำประวัติหลวงปู่ทองด้วย